คุณได้ชดใช้หนี้กรรมในเรื่องของความรักหมดสิ้นไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะได้มีความรักที่ดี แต้มบุญของคุณต้องบอกเลยทำงานขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะคะ มันจะส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดี มีความรักที่สดใส หากคุณโสดอยู่เตรียมตัวให้ดี 6-12 ตุลานี้ดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่บุญ คู่บุพเพสันนิวาส คู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากัน คู่พรหมลิขิตนะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย คุณจะได้เจอคู่ที่ใช่ คนที่ใช่ ความรักที่ใช่ในช่วงสัปดาห์นี้ หรือเปิดดวงชะตาความรักมันเปิดที่เปิดทางให้คุณได้เจอคู่ที่ดี ได้เจอคนดีๆ ได้เจอคนที่ใช่เรียบร้อยแล้ว ถ้าความสัมพันธ์ของคุณนะสถานะไม่ชัดเจน ดูเหมือนกับว่าหากมันไม่ชัดเจนด้วยปัญหาอุปสรรคบททดสอบอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ฟ้าเปิดทิศเปิดทางแล้วแต้มบุญของคุณทำงานแล้วนะอะไรอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะมันจะทำให้คุณได้สุขสมหวังในเรื่องของความรักอย่างแท้จริง หรือถ้าเกิดว่า สถานะของคุณตอนนี้มันไม่ชัดเจนเพราะเขาไม่ชัดเจนเขายังลังเลเขายังสับสนยังไม่รู้จะเป็นอะไรยังไงกัน ดูเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณจะเฉิดฉายและในช่วงสัปดาห์นี้ทำให้มีโอกาสเหลือเกินว่าความเฉิดฉายของคุณตรงนี้นะมันจะทำให้เขารู้แล้วว่าคุณมีคุณค่าและมีความสำคัญเพียงใดเขาจะรู้สึกกลัวขึ้นมาที่จะเสียคุณไป จนทำให้เขาชัดเจนกับคุณในสัปดาห์นี้นั่นเองหรือถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหาอุปสรรคอาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งขัดใจกันเป็นไปได้เหลือเกินว่าไพ่ขึ้นพลังงานของกฎแห่งกรรมนั่นหมายความว่าหากใครนะที่คิดจะทำร้ายหรือทำลายความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนกับว่ากฎแห่งกรรมจะทำงานผลแห่งกรรมจะทำงานจะทำให้เขาจะรู้คู่ของคุณจะรู้แล้วว่าคุณคือคนที่มีค่าและมีคุณค่ามากที่สุดนะคะเขาจะรู้แล้วว่าคุณมีคุณค่ามีความสำคัญมากที่สุดกับเขาเขาจะเลือกคุณเขาจะตัดทุกความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีออกไปหรือเขาอาจจะพยายามเคลียร์ตัวเองหรือว่าพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่เพื่อที่จะมาให้คุณค่าให้ความสำคัญกับคุณนับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนั่นเองนะหากความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหาอุปสรรคเนาะมันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะมาปั่นป่วนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสั่นคลอนเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะจะตัดความสัมพันธ์ส่วนเกินออกไปนะแล้วก็กลับมาให้ความชัดเจนแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณนั่นเองหรือถ้าเกิดว่า มีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยดูเหมือนกับว่าพอผ่านจุดที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคไปแล้วเขามาทบทวนตัวเองรู้แล้วว่าตัวเขาเองมีผลนะทำให้คุณเสียใจมากมายขนาดไหนดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่อยากให้คุณต้องเสียอกเสียใจทำให้เขาพยายามปรับปรุงตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นเพื่อที่จะประคับประคองและรักษาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณมันโอเคอยู่แล้วนะแค่แบบว่าเหนื่อยล้านะมีปัญหาอุปสรรครอบด้านดูเหมือนกับว่า มันเหมือนกับจะปลดล็อกอะหาความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันอาจจะเหนื่อยล้าเนาะจาก ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในรอบตัวก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เติมเต็มหรือไม่ค่อยได้เติมความหวานกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้นะปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายจะได้กลับมารักกันมากขึ้นได้เติมความหวานกันมากขึ้นและความสัมพันธ์ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดีกว่าวันวานอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เตรียมตัวให้ดีความรักดีขึ้นดีกว่าวันวานอย่างแน่นอนนั่นเองนะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ